แม่เดี๋ยวน้องอีกมีเก็บปลายทางไหมไม่มีค่ะคนท้องใช้ได้ค่ะ ขยันสุดๆขอบคุณค่ะทำงานค่ะหาเงินเพราะว่า ไม่มีใครหาเงินให้เราค่ะเราหาเงินใช้เอง ไม่หวังพึ่งผู้ชายรวยค่ะหวังจะรวยและเลี้ยงผู้ชาย มีแต่แบบนี้แบบนี้มันสูงพี่ตี มันสูงลูก เอาคือได้แนวนี้เนาะ ใครอยากได้ครีมทักไลน์ที่ปักหมุดนะครีมทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรี วันที่สอง สี่สี่ เต็ม ยังไงหนอยังไงหนอ สวัสดีนะคะใครอยากได้อยากให้แม่แจกอาชีพค่ะตอนนี้อ๋อชอบชอบคอนเซปต์เดียวกันใช่ค่ะเราไม่อยากได้ผู้ชายเลยอยากรวยและเลี้ยงผู้ชายครีมสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะขอเนื้อครีมให้หน่อยค่ะป้านาน ขอเนื้อครีมให้หน่อยครีมกับเอากระปุกจริงมาหน่อยตัวนี้มันไม่มีกระปุกเนาะกระปุกไปใช้แล้วเดี๋ยวครีมให้ดูนะคะสองร้อยห้าสิบบาท นั่งทำหวยอยู่แป๊บนึงค่ะ ว่าวันนี้จะได้ตัวไหนเนาะ ไม่อยากได้ผู้ชายรวยอยากรวยแล้วเลี้ยงผู้ชาย คอนเซ็ปต์พิรดาเอง ถ้ามีเงินแล้วสิบคนก็เลี้ยงได้ค่ะ ขยันมากสู้มาก็จริงๆ ชีวิตได้ พี่จะดูน้องหนึ่งไปเป็นแรงบันดาลใจในการสู้เหมือนกันขอบคุณนะคะโหหนูก็สู้สุดๆนะไม่ใช่ว่าหนูแบบ ไม่ใช่ว่าหนูอยู่เฉยๆแล้วหนูแบบสบายนะไม่เลยหนูก็สู้ทำงานกว่าหนูจะมีทุกวันนี้หนูก็ทำงาน ทุกคนก็จะเห็นว่าหนูว่าทำงานตลอดเวลาเออได้ตัวนี้อ่ะ พี่ระดาปังอยู่แล้ว <laughs> สามตัวนะ พี่ระดาพี่ระดาต้องปังพี่จะบอกว่าพี่ระดาจุดธูปขอเจ้าที่เมื่อเช้านี้ตอนพี่ระดาตั้งเสา ทำต้องทำหวยก่อนค่ะยังไม่รู้เพราะไปทำนมตอนต้นเดือน ได้ไปทำหน้าอกตอนต้นเดือน ตอนแรกจะไปสิ้นเดือนแต่สิ้นเดือนมีงานมีคุยงาน สวัสดี ไม่มีเสียงเหรอ ไม่มีเสียงเหรอไหวไหมนี่คืนนี้ไหวไหมนี่ ไหวไหม เลื่อนนัดไหมไม่ไหวเลื่อนนัดได้นะ อ่อนแอก็แพ้ไปนะ คุณชายสกิลมาเซเว่นซื้อไอศครีมละลายทิ้งเออ ปกติเรื่องลูกกูอะ ไม่ต้องมาขำ ไหวไหมนี่ เลื่อนได้นะถ้าไม่ไหวเลื่อนได้นะ เลื่อนนัดได้นะ และเข้าใจว่าร่างกายอ่อนแอ แต่วันแดงจะอวสานไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เอาตังมากู้เลยสิบบาทสั้นสวัสดีน้องต้าค่ะลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ สวยไม่มีประโยชน์นะรวยมีประโยชน์กว่าเยอะ สวยแดกไม่ได้ รวยแดกได้ หกหกศูนย์สอง วันนี้ผมไปลงเหล้าพี่ใหม่ วันนี้ที่เท่าไหร่ เออเออ เออใช่เขาลืมว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสาม วันนี้ไปลงเหล้าพี่ใหม่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ตะวันแดง ยี่สิบสี่ตะวันแดงลืมไปเออวันนี้เขาไปเที่ยวฟินก็ได้ วันนี้ไปเที่ยวฟินก็ได้ ขอกินก็ไม่ให้โอ้มันไม่ให้กินลูกกูซื้อไอติมมาละลายดีครับดีค่ะ ลูกกูซื้อไอติมมาละลายลูกกูไม่ได้ซื้อไอติมมากิน ยังไม่ชินกับลูกอีกเหรอ แม่วันนี้มาตีมอะไรเมาส์มอยอะไรดีวันนี้เมาส์มอยเรื่องหวย วันนี้เมาส์มอยเรื่องหวยทำอะไรคะกำลังทำหวยค่ะ ว่างวันนี้จะได้ตัวไหน และจะร้องเพลงได้เหรอไม่มีเสียงมาสละโสดเถอะเดี๋ยวไป มีคนเขาสัญญากับหนูไว้แล้วว่าเขาจะพาหนูไปสละโสดเดี๋ยวหนูไปพี่จินเขาบอกว่าสละโสดเด็กเสิร์ฟเด็ด เด็ดแค่ไหนเดี๋ยวจะได้รู้กัน เด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน จริงรวยแดกได้อิ่มท้องจริงสวยแดกไม่ได้ค่ะ รวยแดกได้ค่ะอิ่มท้องค่ะ เจอกันครับแม่น้ำหนึ่ง ฟินนะวันนี้เจอกันที่ฟินแลนด์ก่อนนะเพราะว่า หนูจำวันผิด ป้าประโด่งบอกเด็กๆว่าวันนี้ไปฟิน ไม่ไม่ไม่ได้ไปตะวันแดงตะวันแดงพรุ่งนี้เพราะว่าหนูจำวันผิด จำวันผิดเอง วันศุกร์เก่าซึ่งมาแม่เอ๋ยวันศุกร์ไม่อยู่วันศุกร์ไปวันศุกร์เราวันศุกร์เรามีนัดตะวันแดง เด็ดมากค่ะ วันศุกร์มีนัดตะวันแดง ประโด่งอีกแล้ว ประโด่งประโด่งชีวิตฉันขาดประโด่งไม่ได้ เออ ทำได้แบบนี้ นั่นนะลูกน้องหนึ่ง นั่นลูกน้องเพราะว่าวันนี้ขึ้นเสาเอกเสาโท ก็ไม่ได้เอาอะไรมาพี่จินกับแม่คือฝาแฝดฉันคือฉันคือฝาแฝดกันของแท้ ไม่มีงานให้ทำไหมตอนนี้ไม่ได้รับสมัครพนักงานค่ะ พนักงานเยอะมาก ขอบคุณค่ะวางวางให้น้องก่อนเลยให้น้อง ทำงานแป๊บเดียว มาอุบลนะจะพาเที่ยวโอ้โห มีแต่คนจะพาเที่ยว มีแต่คนจะพาเที่ยวทั้งนั้นเลย
อีกสี่ไม่มีแต่ที่ออกมาช่วงบ่าย
จริงป่ะ
ที่สั่งของไปแล้วออกมาให้รอ
โอเค
ที่โลตัส
โอเคได้แค่นี้ก่อนใช่ไหม
ว่าพี่โรตี
กิไม่กินกินแค่ช็อกโกแลต
ขนาดที่ ที่รถเครื่อง
ค่ะ แม่ทำนมเสร็จแล้วมารีวิวด้วยนะอยากทำเหมือนกันได้เลยค่ะ หนึ่งทำกับหมอ หมอนาทีอ่ะมาสลับวิจภาชนแก้ว ไม่เมาไม่วางแก้วโหตาย มีแต่คนพาชวนไปดีๆทั้งนั้นเลย ลำบากมาด้วยกัน หากวันหนึ่งสบายขึ้นมา ถ้าอยู่ใกล้จะไปหาอยากเจอตัวจริงมาได้ มาได้เลย ไปกินเหล้าด้วยกันก็ได้ ไม่ได้รับพนักงานค่ะ ไม่ได้รับสมัครพนักงานเลย รับเป็นบางคนรับเป็นบางตำแหน่ง เอ็นดูแม่นะคะไม่เก่งมากขอบคุณค่ะ หนูว่าผ่านทุกอย่างในชีวิตได้คือหนูเป็นคนที่ หนูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วหนูจะมีเป้าหมายในชีวิตแต่ถ้าสมมติหนูรู้ว่าหนูจะไปไม่ถึงเป้าหมาย หนูก็จะถอยหลังออกมาและหนูก็จะมาดำเนินชีวิตใหม่ วางแผนชีวิตใหม่อย่างเช่นวันเนี้ย อย่างเรื่องบางเรื่องในชีวิตหนูมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง เราก็ เราก็ได้รู้ว่าเป้าหมายเราจะควรจะไปทางไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าสุดท้ายแล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าเราจะไปทางไหน เราก็ ก็อย่างน้อยเราก็ไม่ไม่เสียใจ ขอบคุณค่ะรับคนชนแก้วไหม